แมทนักล่าระดับเทพกลับมาขายอีกครั้ง ไม่มีหมูตัวไหนหนีรอดไปได้ ดูขนาดตัวสิอย่างน้อยต้องหนัก 200 กิโล ตัวใหญ่จนแทบจะบังคนได้เลย อิสระแห่งการย่างหมูนั้นง่ายมาก แถมยังมีไข่ระดับพรีเมียมให้กินอีกด้วย แค่ดูรูปร่างและสีสันก็ชวนให้น้ำลายสอแล้ว ทุกคนคิดว่าไข่ฟองนี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะได้ลองชิม ปาร์เกอร์ไม่เคยคิดมาก่อนเลย สมาคมพี่น้องกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง รู้สึกเหมือนถูกทุนบงการ แต่เดิมก็ไม่ได้เข้ากันได้ดีนัก ทำได้แค่ยิ้มแย้มให้กันแบบผิวเผิน ในใจนี่ด่ามัตเทชี่ไปแล้ว จริงๆ แล้ว ถ้าให้เทรซี่เข้าร่วมทีม พาร์เกอร์ก็คงอึดอัดใจ ทำได้แค่ปลอบใจตัวเอง อย่างน้อยเจเม่ตัวใหญ่ทำงานหนักได้ ทุกคนมองหน้ากันแบบเก้อเขิน หวังว่าความท้าทายต่อไปจะราบรื่น แมตซูน่ากำลังเพลิดเพลินกับปลาย่าง เชลซีไม่ได้รู้สึกถูกจำกัดแบบนี้มานานแล้ว ตอนแรกคิดว่าไม่มีใครเลือกเธอ แมทพูดตรงๆว่าแค่อยากให้ภาคอึดอัด เชลซีคิดว่าเขานี่ร้ายจริงๆ เล่นเกมด้วยกลยุทธ์ที่สกปรก แต่เธอกลับชอบมันมาก แมทจินตนาการถึงความอึดอัดของภาคได้เลย รอยยิ้มของทุกคนมันเก็บไว้ไม่อยู่จริงๆ เหมือนที่จินตนาการไว้อักซูยังคงยืนหยัดอยู่ มีแค่ธนูแต่ไม่มีอุปกรณ์ตกปลา ชั่วคราวยังยากที่จะได้ข้อผิดพลาด เจเมหวังว่าปาร์คจะกลับมาทำงานเดิม คิดถึงอุปกรณ์ตกปลาอีกครั้ง พูดก็พูดเถอะ แต่คนที่เหลือไม่ง่ายที่จะหลอก ทุกคนต่างระวังตัวกันอยู่ ดีที่สุดคือเอาธนูไปล่าสัตว์ หมูป่าตัวหนึ่งมีค่ามากกว่าปลาที่จับได้หลายเท่า กลยุทธ์การเอาตัวรอดของพาร์เกอร์และเจเม่แตกต่างกัน บ่อยครั้งที่เกิดความขัดแย้ง คริสรู้สึกอึดอัดกับเรื่องนี้มาก ทำได้แค่ทนอยู่เงียบๆ แมตซูน่าบอกว่าการตกปลาก็ช่วยให้อิ่มได้ แต่พึ่งพาแค่นั้นคงไปไม่ถึงที่สุด ถ้าล่าสัตว์ได้หมูป่าตัวหนึ่งจะทำให้ดีใจกว่าจับปลาได้เป็นร้อยตัว ในฐานะนักล่าที่เก่งที่สุดในกลุ่มผู้ท้าชิง ถึงเวลาที่จะแสดงทักษะที่แท้จริงแล้ว มาฝึกยิงปืนเพื่ออุ่นเครื่องกันก่อน บาดแผลที่มือมีผลกระทบอยู่บ้าง แต่เขาคิดว่าไม่มีปัญหาใหญ่ ยังอยู่ในขอบเขตที่รับได้ การท้าทายดำเนินมาถึงวันที่ 13 เจเมและคริสตื่นมาก็ออกไปล่าสัตว์ ที่นี่วัตถุดิบอาหารค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ มีร่องรอยกิจกรรมอยู่ทั่วพื้นดิน จริงๆ แล้วภาคยิงธนูแม่นยำกว่า แต่เจเม่แค่อยากพิสูจน์ความสามารถของตัวเอง คริสแค่มาช่วยเท่านั้น เขาไม่ได้รู้เรื่องการล่าสัตว์ด้วยธนูมากนัก ไม่นาน เจเม่ก็เริ่มเห็นเหยื่อเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และเล็งเป้าหมาย โอ้โห ใกล้ขนาดนี้ยังพลาดได้ สมควรแล้วที่พวกเขาต้องหิวต่อไป คริสรู้สึกผิดหวังมาก รุ่งนี้น่าจะให้ภาคมาแทนตั้งแต่แรก มาคัสอยากสร้างกระท่อมเล็กๆ แม้ว่าจะต้องใช้เวลาและพลังงานมาก แต่โดยรวมแล้วมันมีประโยชน์ สามารถทำให้ทุกคนหลับสบายขึ้น เขาคิดว่ามันสำคัญกว่าการกินอิ่ม มาคัสรู้แล้วว่ากินแต่ปลาไม่อิ่มท้อง ต้องหาเวลาออกไปล่าสัตว์ดู หมูป่าสักตัวจะทำให้ทีมกินได้หลายวัน เจเม่พบเหยื่ออีกแล้ว คริสไม่มีความมั่นใจในคู่หูของเขาแล้ว ตั้งใจจะลองล่าสัตว์ด้วยตัวเอง เริ่มเดินไปได้ไม่กี่ก้าว เจเม่ก็ตะโกนเสียงดังให้เขาหยุด จิงโจ้เลยหนีไปทันที ตอนที่คริสกำลังจะด่าออกมา เจเม่บอกว่าหมูป่าข้างๆน่ากินกว่า ถ้าล่าได้สักตัว พวกเขาก็ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารจนกว่าจะถึงความท้าทายครั้งหน้า ทั้งสองค่อยๆย่องเข้าไปใกล้เป้าหมาย แต่หมูป่ากลับไม่ทันสังเกตเห็นอะไรเลย คริสฉวยโอกาสยิงทันที เกือบจะมีเรื่องวุ่นวาย แต่ไม่เป็นไร ยังต้องไล่หมูน้อยที่หลุดกลุ่ม ตอนนี้ต้องทำให้เขาหมดแรง แผนนี้ดูดีอยู่ แต่กลับประเมินหมูน้อยต่ำไป เขาวิ่งหนีสุดแรงจนทิ้งระยะห่าง สุดท้ายก็พุ่งเข้าไปในพุ่มไม้ ทั้งสองคนถึงกับอึ้งไปเลย ไม่ได้อะไรเลยแถมยังเหนื่อยมาก อารมณ์ก็แย่มาก ทั้งที่มีวัตถุดิบมากมายอยู่รอบตัว ไม่รู้ทำไมถึงทำไม่ได้ พาร์เกอร์ไม่ได้คาดหวังอะไรจากพวกเขาอยู่แล้ว ธนูนี้ต้องอยู่ในมือของตัวเองถึงจะมีประโยชน์ ไม่ลืมที่จะเยาะเย้ยเจเม่ว่าคนที่ฝีมือไม่ดีต้องฝึกเยอะๆ เหมือนตัวเองที่ฝึกทุกวัน การยิงธนูไม่ใช่แค่คิดจะยิงก็ยิงได้ เจเม่ยังคงปากแข็งบอกว่าเป็นปัญหาของคริส ถ้าจะลดแก้มด้วยตัวเอง หมูหมูอยู่ใกล้ขนาดนั้น รับรองว่าโดนเป้าหมายแน่ ปาร์คเกลียดที่สุดคือการหาข้ออ้างทำไมไม่โทษที่จูเม่เดินมาชนเองล่ะ ผิดหวังในตัวเจเม่มากขึ้นทุกที แบบนี้ยังจะร่วมทีมกันต่อไปได้ไหม ยังไงเจเม่ก็ปล่อยตัวไปแล้วนอนพักเฉยๆ ปาร์คที่โมโหเลยต้องไปคุยกับแมท เขาหวังว่าจะได้เบ็ดตกปลา แล้วจะแบ่งปลาที่จับได้ครึ่งหนึ่งออกไป แน่นอนว่าแมทซูไม่ยอมรับ คอยจับตาดูภาคไม่ให้ขโมยของ แต่เขากลับนั่งวิจารณ์เจเม่ ใครจะไปล่าสัตว์ตามล่าลูกหมู ถึงจับได้ก็มีเนื้อกินเท่าไหร่กัน แมทเห็นภาคโกรธและหมดหวัง ก็รู้ว่าตัวเองเลือกเชลซีถูกแล้ว ภาคตอนนี้ไม่มีแรงไปก่อเรื่อง ทำให้กลุ่มอื่นสบายใจขึ้นเยอะ การท้าทายเข้าสู่วันที่ 14 แมทออกไปล่าสัตว์ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เขามีลางสังหรณ์ว่าจะล่าได้ และแม็กก็เช่นกัน หวังว่าจะล่าได้หมูป่า ให้ทีมได้กินอิ่ม ไปดูก่อนว่ามีร่องรอยสดใหม่ที่ไหนบ้าง แมทค่อยๆสำรวจไป ในที่สุดก็เจอหมูป่าตัวหนึ่ง เขาค่อยๆเข้าไปในระยะยิง ช่างภาพก็รู้ใจ ถ่ายจากระยะไกลเพื่อไม่ให้รบกวนผู้แข่งขัน แมทต้องการเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น ครั้งนี้ราบรื่นกว่าครั้งก่อนมาก แม็กก็อยู่ที่นี่ด้วย ทั้งสองฝ่ายในพื้นที่นี้สนใจในตัวหมูตัวนั้น นี่ทำให้แมทกังวลมาก ถ้าหมูตกใจหนีไป ครั้งหน้าคงไม่มีโอกาสดีแบบนี้อีก พอพูดจบหมูก็รู้สึกถึงอันตรายแล้วหนีไป นี่ทำให้แมทโกรธมาก เกือบจะได้กินเนื้ออย่างแล้ว มาร์กัสรู้ว่าพื้นที่ล่าสัตว์ไม่ใหญ่ มีคนเยอะก็ยิ่งง่ายที่จะถูกเปิดเผย แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ แม้ต้องแย่งก็จะแย่งให้ได้ ไม่มีใครอยากทิ้งอาหารที่ได้มา ต้องดูว่าใครยิงธนูได้แม่นกว่ากัน แมทไม่ได้ใช้โอกาสยิงเป้าหมาย กลับทำให้ฝูงหมูตกใจหนีไป มาร์กัสดูแล้วรู้สึกแย่มาก ถ้าสองคนไม่สามารถร่วมมือกันได้ คงจะยากที่จะล่าสำเร็จ ลอร่าและไคล่ากำลังสำรวจตามแม่น้ำ หวังว่าจะเจอจุดตกปลาที่เหมาะสม อย่าดูลอร่าว่าคอตึงอยู่ตอนนี้ แต่เขาก็ยังใส่ใจช่วยทีมอย่างเต็มที่ ถึงขั้นปีนขึ้นต้นไม้ไปตกปลา ตรงนี้ดูเหมือนจะเห็นสถานการณ์ด้านล่างได้ชัดกว่า ไคล่าก็พยายามเต็มที่ในการจับปลา ถ้าลอร่าหายดีเร็วขึ้น พวกเขาจะรู้สึกกดดันน้อยลงมาก พลังงานที่ใช้ในแต่ละวันก็ไม่พอ ยากที่จะทนจนถึงการท้าทายครั้งต่อไป แมทยังไม่ยอมแพ้ที่จะทำให้หน้าผอมลง กว่าจะสลัดมาร์กัสออกได้ก็ยากมาก มาถึงที่ที่หมูอาจจะพักอยู่คนเดียว กลิ่นของพ่อบอกเขาว่าต้องเป็นที่นี่ ตอนนี้แค่หาหลักฐานใหม่ๆ เขาก็มีหวังที่จะทำภารกิจสำเร็จ หาที่ดีๆเพื่อจัดการซุ่มโจมตี ตอนนี้มาดูกันว่าหมูจะมาหรือเปล่า ใช้เวลามากที่สุด2 ชั่วโมงครึ่ง เขาไม่อยากเสียเวลากับเรื่องนี้มากเกินไป ทันใดนั้นก็เห็นหมูมา ครั้งนี้จะพลาดไม่ได้อีกแล้ว Pig down baby pig down ในที่สุดแมทก็ยิงเป้าหมายสำเร็จ ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก ปรับอารมณ์เล็กน้อย เขาต้องรีบก่อนที่คนอื่นจะรู้ จัดการหมูแล้วนำกลับไป ตามรอยเลือดไป ตามทฤษฎีแล้วมันไม่น่าจะไปไกล มากสุดก็แค่ 2 กิโลเมตร จู่ๆก็เห็นเงาดำข้างหน้า แมทจำได้ทันทีว่าเป็นหมูในฝัน เดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง หมูนั้นเย็นสนิทแล้ว แม้จะล่าสัตว์มามากมาย แต่ทุกครั้งก็ยังตื่นเต้นเสมอ มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่ทุกคนคิด บางครั้งต้องรอเป็นวันๆ พูดได้แค่ว่าหมูตัวนี้มาได้จังหวะพอดี ตอนนี้แมทแค่อยากเอาของอร่อยกลับไป ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นได้ยินเสียงตะโกน คิดว่าน่าจะล่าอะไรได้แล้ว ไม่อย่างนั้นคงไม่ตื่นเต้นขนาดนี้ ดารินรู้ว่าแมททำได้ รอทานมื้อใหญ่คืนนี้ ถึงแม้ว่าก่อนการท้าทายครั้งหน้าทุกคนยังมีแรงก็ตาม แต่พอรู้ว่าแมทล่าสัตว์สำเร็จ ทุกคนก็รู้สึกกดดันจริงๆ สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือแมทจะแบ่งเนื้อให้ทุกคนกิน การเอาชีวิตรอดในป่าไม่ได้มีแค่การทะเลาะกัน แต่ยังต้องเข้าใจเรื่องมนุษยสัมพันธ์ด้วย คริสไม่รู้ว่าแมทคิดอะไรอยู่ ทั้งที่ตัวเองก็เกือบจะหิวเป็นลม ตอนนี้มีเนื้อมาให้กินถึงที่ ไม่ว่าแมทจะมีเจตนาไม่ดีก็ตาม ยังไงก็ได้ขอแค่มีเนื้อกินก็พอ แมทยินดีแบ่งปันอาหาร เพราะเนื้อที่มีมันเยอะเกินไป อีกอย่างคือเขามั่นใจในความสามารถของตัวเอง คนอื่นจะกินอิ่มแค่ไหนก็ช่าง แล้วจะเป็นยังไง ไม่ถึงขั้นแพ้แล้ว ต้องกลับบ้านหรอก ทุกคนคิดว่าแมทเท่มาก ถ้านี่ไม่ใช่การแข่งขันเดี่ยว การร่วมมือกันน่าจะทำให้ทุกคนอยู่รอดได้ดีกว่า ไผ่ต้นนี้ใหญ่เกือบจะเท่าตัวคริสแล้ว คืนนั้นผู้เข้าแข่งขันทุกคนมารวมตัวกัน ใครที่อยากช่วยก็จะได้ส่วนแบ่งจากตลาดเนื้อ เรียกได้ว่าแต่ละส่วนถูกจองไว้หมดแล้ว ส่วนใหญ่เนื้อถูกนำไปย่างบนเตา แมทเริ่มจากการลองชิมหัวใจ รสชาติดีมากจริงๆ เขายังยินดีแบ่งให้ทุกคนได้ลอง ในช่วงเวลานี้ทุกคนต่างก็ลดการป้องกันตัวลง ร่วมกันเพลิดเพลินกับความอร่อยของอาหาร แค่ใส่ปากแล้วกลืนลงไปได้ ก็เก็บทุกอย่างกลับไปให้หมด ทุกคนพอใจกับมื้อนี้มาก ความท้าทายดำเนินมาถึงวันที่ 15 แม็กถึงแม้จะขอบคุณแมทที่แบ่งปันเนื้อย่าง แต่ก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำไม่เหมาะสม ความแตกต่างด้านพละกำลังของทุกคนไม่ได้มากขนาดนั้น แมทแบ่งเนื้อออกไปไม่น้อย แต่ก็ยังเหลือเนื้อพอที่จะตอบสนองทีม อย่าคิดว่ามันดูเหมือนขาดทุน ทุกคนได้กินเนื้อแล้ว นี่ถ้าจะว่ามาซูมันไม่ยุติธรรมเลย และถ้าเมื่อคืนไม่ได้แบ่งเนื้อ พวกเขาต้องทำเนื้อแห้งทั้งคืน อากาศแบบนี้เก็บไว้นานก็ยาก ตอนนี้พวกเขารีบจัดการที่เหลือให้เสร็จ ยังคิดว่าจะพักผ่อนดีๆวันนี้ ทีมงานก็จัดงานอีกแล้ว พาร์เกอร์กับเจเม่ไม่ค่อยเข้ากัน คริสกังวลว่าจะเป็นภาระให้ตัวเอง ไม่อยากเจอรอบคัดออกตอนนี้ ทีมงานรายการขอให้พวกเขาไปตัดต้นไม้พรุ่งนี้ ขวานต้องทำขึ้นมาเอง และทีมสามารถนำไปได้มากสุด 6 เล่ม วันนี้ต้องทำขวานให้เสร็จ สำหรับผู้เข้าแข่งขันส่วนใหญ่ไม่ใช่เรื่องยาก แค่อยากทำให้เสร็จเร็วขึ้น ขวานต้องลับให้คมมากขึ้น ลาล่าเคยทำภารกิจแบบนี้มาก่อน เรียกได้ว่ามั่นใจเต็มเปี่ยม แทบรอไม่ไหวที่จะสร้างขึ้นมาให้เร็วที่สุด ปีที่แล้วป้าก็เข้าร่วมความท้าทายนี้ รู้ดีว่ามันยากมาก ไม่ได้ง่ายเหมือนที่ทุกคนคิด ตอนนั้นดารินทำได้ดีมาก แอบเรียนรู้เพลงหนึ่งมา หวังว่าจะได้ใช้มัน แต่เจเม่กลับมีความคิดที่ต่างออกไป คิดว่าควรเริ่มจากเรื่องหินก่อน ไม่มีการทำงานเป็นทีม แต่กลับแยกกันเก็บวัสดุเพื่อสร้าง แน่ใจหรือว่าจะทำสำเร็จได้แบบนี้ ที่น่าสนใจคือเจเม่ไม่เคยสร้างมาก่อน เขาเลียนแบบจากวิดีโอที่เคยดูเท่านั้น คนอื่นหาแต่หิน แต่เขากลับใช้กระดูกสัตว์แทน แบบนี้จะตรงตามข้อกำหนดของทีมงานไหม ยังไงเจเมก็จะทำตามใจตัวเองอยู่ดี ส่วนมากกับทีมของเขาก็ช่วยกันหาวัสดุ พยายามเก็บหินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วค่อยคัดกรอง ไคลาไม่เคยทำมาก่อน ดังนั้นครั้งนี้เธอจะพูดน้อยทำมาก ลอร่าและทีมของเธอมีความกังวลเล็กน้อย เพราะของเขายังเจ็บอยู่ไม่สามารถหมุนได้ การทำงานต้องพึ่งพาทีม ไม่รู้ว่าการแนะนำแบบนี้จะได้ผลหรือไม่ นำหินที่เก็บได้มาตี ต้องรักษามุมให้น้อยกว่า 90 องศา เพื่อให้ได้ความคม ลอร่าหยิบหินขึ้นมาเพื่อสาธิตให้ทุกคนดู แค่หาวิธีที่ถูกต้องก็จะทำได้เร็วมาก มาร์คลองมาหลายครั้งแต่ยังไม่สำเร็จ เขาเริ่มสงสัยว่าอาจเลือกวัสดุผิด ถ้าลอร่าไม่ได้เจ็บคอ อยากให้เธอรับหน้าที่ทุบหินทั้งหมด เทซี่เคยชนะในความท้าทายครั้งก่อน ตอนนั้นเธอใช้ขวานหนักในการตัดต้นไม้ ส่วนดารินใช้ขวานสั้นซึ่งมั่นคงกว่า ถ้าสองวิธีนี้รวมกันได้ การเอาชนะความท้าทายไม่ใช่เรื่องยาก ก่อนหน้านี้มีผู้เข้าแข่งขันหลายคนพยายามเลียนแบบเขา แต่มีไม่กี่คนที่ทำได้ดี ดารินมั่นใจว่าจะเอาชนะคู่แข่งคนอื่นได้ เขาพาเทรซี่ไปหาเศษหิน ต้องยอมรับว่าบริเวณนี้มีหินแบบนี้เยอะจริงๆ แต่มีคนรู้จักไม่มาก โชคดีที่ดารินรู้จัก มันเหมาะที่สุดสำหรับการทุบหิน และทำได้ง่ายมาก ข้างในส่วนใหญ่จะมีรอยแยก หาตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วทุบลงไป โอกาสแตกหักมีสูงถึง 8 ใน 10 พยายามเก็บหินให้ได้เยอะๆ จะได้ทำขวานเพิ่มขึ้น ตอนนั้นจะตัดต้นไม้ได้สะดวกขึ้น เก็บของได้พอแล้วคงต้องกลับ ภาคเข้าใจว่าถ้าอยากชนะต้องหาอุปกรณ์ที่ดีกว่า ดังนั้นเขายอมใช้แรงเพิ่มเพื่อสำรวจ ต้องหาอันที่เหมาะสมด้วย ถ้าพูดถึงความคมแล้ว หินภูเขาไฟแบบนี้ยังดีกว่า มั่นใจว่าจะใช้มันผ่านความท้าทายได้คริสไม่พอใจกับทีมตอนนี้ ทุกคนต่างยุ่งอยู่กับเรื่องของตัวเอง ไม่มีการสื่อสารหรือร่วมมือกันเลย ถ้าปาร์คไม่ได้เคยทำความท้าทายนี้มาก่อน ความท้าทายครั้งนี้คงต้องกลับบ้าน เขาเริ่มเก็บวัสดุเพื่อทำด้ามจับ ต้องใช้ไฟเผาเอาน้ำส่วนเกินออก หลังจากนั้นจะนุ่มและปั้นง่ายขึ้น นี่เป็นทักษะพิเศษของดาริง คิดว่าจะลองดูเป็นไง น้ำพวกนี้มีฤทธิ์กัดกร่อน ถ้าโดนจะเจ็บมาก หวังว่าจะมีคนมาช่วยให้คำแนะนำ กลุ่มของภาคเกอร์กลับมาที่แคมป์แล้ว ทุกคนมีความคิดของตัวเอง เจเม่ไม่คิดว่าวิธีของภาคเกอร์จะได้ผล แม้ว่าเขาจะเคยเข้าร่วมมาก่อน แต่ก็ไม่แน่ว่าจะใช้ได้ ยังคงหวังที่จะใช้วิธีของตัวเอง คริสทำได้แค่เงียบๆย่างไฟให้ทุกคน พยายามทำให้เสร็จเร็วๆ จะได้พักผ่อนเร็วๆ ภาคเห็นขวานของเจเม่แล้วก็อยากหัวเราะ เลือกกิ่งไม้แข็งแรงมาทำด้ามจะพังเร็วกว่า ภาคพูดอะไรบางอย่าง เจเม่ก็ไม่สนใจ เขากลับเยาะเย้ยวิธีของภาค รู้สึกว่าน่าจะหลุดออกไป ภาคไม่อยากเถียงต่อไป จึงมุ่งไปที่การทำขวาน เจเมรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ผิด ยังไงก็มีขวานของเขาอยู่ มั่นใจว่าจะทำภารกิจสำเร็จได้แน่ ภาคไม่รู้ว่าเขาเอาความกล้ามาจากไหน ถึงกล้าสงสัยวิธีของผู้เข้าแข่งขันรุ่นก่อน ตอนนั้นเขาเคยเรียนรู้ในสถานที่จริง และมั่นใจในสิ่งนี้มาก ความขัดแย้งระหว่างสองคนเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โชคดีที่มีคริสคอยเป็นคนกลางช่วยไกล่เกลี่ย ไม่งั้นพวกเขาคงทะเลาะกันไปแล้ว จริงๆ แล้วแค่ทำตามวิธีของตัวเองก็พอ ยังไงก็สามารถพกขวานได้6เล่ม ถ้าสถานการณ์ไม่ดีค่อยเปลี่ยนทันที การทำภารกิจให้สำเร็จไม่น่ามีปัญหาอะไร ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันตอนนี้ ทางด้านแมทก็ไม่ได้รีบร้อน เพราะยังมีดารินคอยช่วยผลิตขวานอยู่ เชื่อว่าจะไม่เข้าสู่รอบคัดออกแน่นอน เขาวางแผนที่จะสร้างตามความคิดของตัวเอง เพลิดเพลินกับการแข่งขันครั้งนี้ ดารินรู้สึกโชคดีที่ตอนนั้นไม่ได้เปิดเผยมากเกินไป ถ้าเป็นการท้าทายครั้งนี้ก็ไม่มีข้อได้เปรียบเลย เขาเลือกสไตล์เดียวกับปีที่แล้ว แค่เพียงวิธีการสร้างแตกต่างกันเล็กน้อย วัสดุที่รวบรวมมาในครั้งนี้ค่อนข้างแข็ง ทุบทำลายทั้งชิ้นเสียเปล่า ต้องค่อยๆปั้นรูปทรงแบบเขา ทักษะเหล่านี้ไม่สามารถเรียนรู้ได้ง่ายๆ ดารินได้เริ่มจากตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว แต่ภาคยังไม่ถึงขั้นนั้น เพื่อให้ขอบหินคมขึ้น ต้องขัดบนทรายอย่างต่อเนื่อง ถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี นี่จะต้องดีกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน เขาแทบรอไม่ไหวที่จะโชว์พรุ่งนี้ ลอร่าคิดว่าครั้งนี้ไม่ยาก แค่ตัวเองหันหัวไม่สะดวก ตอนนี้เวลารวบรวมวัสดุจะเจ็บปวด โชคดีที่หินที่เหมาะสมมีเยอะ ไม่งั้นคงไม่อยากเดินไกลขนาดนี้ เลือกหินที่สมบูรณ์ไม่กี่ก้อน ให้เพื่อนร่วมทีมมาดูตรงนี้ นี่คือวัสดุที่ดีที่สุดแน่นอน ไม่ต้องขัดอะไรมากมายเลย ติดตั้งที่จับลอยน้ำก็ใช้ได้ทันที ถ้ามีแบบนี้แล้วยังแพ้ได้อีก ลอร่ากลับบ้านไปสระผมกลับหัวเลย มาร์คซัสคิดว่าพรุ่งนี้จะตัดต้นไม้ยังยากเลย ตอนนี้พูดเบาๆหน่อย เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้เล่นคนอื่นรู้ตัว ลาลาตอนนี้รู้สึกว่าคอไม่เจ็บแล้ว ทั้งตัวรู้สึกกระปรี้กระเปร่า ทีมแมทกำลังเพลิดเพลินกับบาร์บีคิวเพื่อเติมพลัง สำหรับพวกเขาวัสดุเตรียมไว้เกือบครบแล้ว ทำไปทีละขั้นตอนอย่างช้าๆก็พอ ยังไงก็มีดารินคอยช่วยอยู่ สามารถแสดงความคิดสร้างสรรค์ได้เต็มที่ นี่เป็นครั้งแรกที่ชเวฮีรู้สึกถึงความช่วยเหลือจากทีม หวังว่าในอนาคตจะสามารถรักษาไว้ได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหาร และยังสามารถเรียนรู้ทักษะต่างๆ นี่คือความท้าทายการเอาชีวิตรอดในป่าที่เขาต้องการ ลอร่าได้ดูขวานที่ดารินทำ คิดว่าการใช้ไฟเผาเป็นทางเลือกที่ดี ลองดูผลลัพธ์ว่าจะเป็นอย่างไร ไคลาไม่ค่อยเข้าใจ จึงดูไม่เข้ากัน ไปตกปลายังจะสบายกว่า จริงๆ แล้วมาร์กัสกับลอร่าก็พอทำได้ สามารถปล่อยให้ไคลาไปตกปลาได้ แต่มาร์กัสไม่อยากทำแบบนั้น รู้สึกเหมือนจะโดดเดี่ยวคลา หลังจากพูดคุยกันก็ยังตัดสินใจให้เขาไปตกปลา ไคลาไม่ได้ดีอย่างที่คิด เขาเองก็เป็นภาระของทีม ถ้าเป็นทีมอื่น คงไม่สามารถผ่านความท้าทายนี้ได้ ต้องรู้ว่าผู้ชนะมีเพียงคนเดียว เขาไม่มีความมั่นใจที่จะเอาชนะเพื่อนร่วมทีม ต้องพูดถึงผู้เล่นที่เก่งพอๆกัน อารมณ์ไม่สามารถควบคุมได้และร้องไห้ออกมา การท้าทายดำเนินมาถึงวันที่ 16 ทีมของมาร์กัสเตรียมพร้อมแล้ว ขวานดูเหมือนจะใช้งานได้ดี ตราบใดที่ต้นไม้ไม่หนาเกินไป ขวานเดียวก็น่าจะจัดการได้ แต่เพื่อความปลอดภัย ยังเตรียมขวานเพิ่มมาอีกหลายด้าม มาร์คคิดว่าไม่น่าจะต้องใช้ลอร่า แนะนำให้ลองทดสอบดูก่อน เลือกอันที่จับถนัดมือที่สุด ผลลัพธ์ดีกว่าที่คาดไว้ ปัญหาเดียวอาจจะเป็นผู้เล่นหญิงสองคน บวกกับลอร่าที่คอได้รับบาดเจ็บ อาจเสียเปรียบเรื่องพละกำลัง ก็ต้องดูว่ามาร์คจะรับแรงกดดันได้ไหม พาทีมไปสู่ชัยชนะได้หรือเปล่า ทางทีมภาคเกอร์ก็เตรียมขวานไว้พร้อมแล้ว มีหลากหลายรูปแบบและขนาด มีสักแบบที่เหมาะกับการท้าทาย จะเรียกว่าขวานก็ไม่เชิง ดูเหมือนจะเป็นค้อนมากกว่า แต่ก็ใช้งานได้แน่นอน แค่ดูเหมือนจะใกล้แตกแล้ว พวกเธอคิดว่าทำเองน่าจะดีกว่า กระดูกสัตว์น่าจะทนทานกว่า ก็ต้องรอดูว่าความยากของการท้าทายจะเป็นยังไง ทีมของแมทตื่นมาก็เริ่มเติมพลังทันที ดาเลียนบอกว่าความท้าทายครั้งก่อนเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ปีนี้ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ เลยเตรียมขวานมา4 เล่ม แม้จะยังหาอาวุธที่ดีที่สุดไม่ได้ แต่ก็เพียงพอสำหรับการท้าทาย เวลาน่าจะพอดีแล้ว ผู้เข้าแข่งขันมุ่งหน้าไปยังจุดรวมตัว ทุกคนดูมีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม สภาพจิตใจถือว่าดีมาก ลอร่ารู้สึกกังวลว่าจะเป็นตัวถ่วงของทีม เพราะอาการบาดเจ็บที่คอทำให้ใช้แรงได้ไม่เต็มที่ ดาลินเห็นทุกคนเลียนแบบตัวเอง ในใจรู้สึกดีใจเล็กน้อย ตอนนี้ยังไม่เจอขวานที่ดีกว่าของตัวเอง ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะผ่านได้แน่นอน ความท้าทายครั้งนี้ง่ายมาก แค่โค่นต้นไม้แอนลงก็พอ ผู้ชนะอันดับหนึ่งจะได้รับมีดและกระสุน9 นัด ทุกคนถูกดึงดูดด้วยอาหาร อยากจะเปิดชิมเดี๋ยวนี้เลย ถ้าได้ของพวกนี้มา ทีมจะอยู่กันได้สบายขึ้น อันดับ2ก็แค่ได้น้อยลงหน่อย แต่ก็ยังพอรับได้ ส่วนอันดับสุดท้ายที่ไม่ได้อะไรเลย ข่าวดีก็คือไม่มีใครถูกคัดออก ทุกคนเลยผ่อนคลายกันมากขึ้น แย่ที่สุดก็แค่หิวเท่านั้นเอง ซึ่งก็ยังพอรับได้ กลับรู้สึกว่าเป็นการแจกของจากทีมงาน ไม่พูดเยอะ เริ่มท้าทายทันที ไปดูจุดที่ทำเครื่องหมายก่อน ฝั่งมาร์กัสมีผู้ชายแค่คนเดียวจะคว้าอันดับหนึ่งค่อนข้างยาก ต้องพยายามมากกว่าคนอื่น ถึงจะสำเร็จ การใช้ขวานฟันง่ายกว่าที่คิด แค่ไม่นานก็ฟันไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ฝั่งพักซูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดิมทีคิดว่าจะใช้พลังบทขยี้คนอื่น แต่พอทำจริงกลับช้ากว่ามาก ทำเอาพวกเขากังวลไม่น้อย ตอนนี้ทีมที่ทำผลงานดีที่สุดคือทีมแมทได้เลือกวิธีเดินวนตัดต้นไม้ เริ่มจากลอกเปลือกไม้ออกก่อนจะง่ายขึ้น ปีที่แล้วระวังมากเกินไปกลัวร่างกายจะพัง ครั้งนี้แมทสามารถปล่อยเต็มที่ได้ ลอร่ามองแม็กที่ออกแรงไม่หยุด ขอแค่เขารักษาจังหวะนี้ไว้ได้ตลอด ครั้งนี้ท้าทายแน่นอน ไม่มีปัญหา พาร์เกอร์และเจเมผลัดกันฟันต้นไม้ ขวานไม่ได้มีประโยชน์อย่างที่คิด รู้สึกว่าจะได้ที่โหล ดาร์ลิงได้ลอกเปลือกต้นไม้ออกแล้ว ต่อไปคือแมทที่ใช้แรงมาก ใช้ประโยชน์จากความแข็งแรงของตัวเอง ฟันด้วยขวานใหญ่ พอเหนื่อยก็ให้เทรซี่ต่อ สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ ขวานที่ดาร์ลิงภูมิใจนักหนาหลุดออกมา ไม่มีเวลาจะเศร้ารีบซ่อมแล้วเดินหน้าต่อ ต้องรักษาจังหวะการตัดไม้ต่อไป ภาคหน้าก็เป็นโรคกระดูกของคริสเมย์ขวานไม่มีประโยชน์เลย ไม่สามารถทิ้งรอยไว้บนต้นไม้ได้เลย คริสไม่รู้เรื่องนี้เลย คิดว่าตัวเองใช้แรงไม่พอ เลยเพิ่มแรงฟาดลงไปที่ต้นไม้ รู้สึกว่ามือทั้งสองข้างแทบจะชา ปาร์เกอร์ทนดูต่อไปไม่ไหว รีบเปลี่ยนคนมาตัดต้นไม้ต่อ แม้ลอร่าจะปวดคอมาก แต่เธอก็พยายามเต็มที่เพื่อเผชิญกับความท้าทาย ไคร่าก็ไม่ยอมแพ้ ความเร็วและพลังของเธอไม่แพ้ผู้ชายเลย แม็กคิดว่ามีโอกาสแซงทีมแมท การคว้าที่หนึ่งไม่ใช่เรื่องยาก ทางด้านแมทยังคงตัดต้นไม้อย่างต่อเนื่อง เพราะต้นไม้อันมีน้ำมาก ดังนั้นพยายามหลีกเลี่ยงจุดที่เป็นหลุม เพื่อให้ด้านในระเหยเร็วขึ้น เลือกใช้ขวานที่ใหญ่กว่าโดยเฉพาะเพื่อทำลายเส้นใยให้ละเอียดมากขึ้น ต้นไม้ฝั่งมาร์คซูเริ่มเอียงแล้ว ดูเหมือนว่าใช้แรงอีกนิดก็จะล้มลง แต่ก็ยังไม่เร็วเท่าฝั่งดาลิน ในช่วงที่ต้นไม้ล้มลง มาร์คและเทรซิลิกเข้ามาช่วย ตอนนี้เหลือแค่ลากไปถึงจุดหมายก็เสร็จแล้ว ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นถึงกับอึ้งไปเลย รู้ว่าไดลินเก่งแต่ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้ เรียกได้ว่าเหนือกว่ากลุ่มอื่นแบบขาดลอย แมทบอกว่าถึงจะแบ่งเนื้อออกไป ก็ไม่กลัวว่าจะโดนผู้เข้าแข่งขันคนอื่นแย่งไป ตอนนี้กลุ่มของแม็กได้เปรียบมาก ฝั่งของภาคพยายามแค่ไหนก็ไล่ไม่ทัน แต่สองพี่น้องยังไม่ยอมแพ้ คิดว่ายังสามารถพยายามแซงกลับได้ ลอร่าเริ่มเสริมความแข็งแรงให้ขวานแล้ว เมื่อมาร์ครู้สึกเหนื่อย ก็เปลี่ยนคนทันทีเพื่อให้ทำงานต่อเนื่อง เจเม่เริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้ว ความเร็วลดลงมาก ยังไม่เท่าลอร่าที่ฟันไม้ได้เร็วกว่า แม้ว่าขวานของไคร่าจะมีปัญหา แต่มาร์กก็เข้ามาช่วยแก้ไข ในที่สุดต้นไม้ก็ล้มลงอย่างปลอดภัย ที่น่าแปลกใจคือภาคก็ฟันต้นไม้ล้มได้เช่นกัน ทั้งสองฝ่ายเร่งเข้าสู่เส้นชัยเต็มที่ น่าเสียดายที่ยังไม่สามารถหยุดมาร์กัสได้ เดิมทีก็เศร้าอยู่แล้วที่ไม่ได้ที่3ไม่คิดว่าเจเม่จะเจ็บขาด้วย ทุกคนกำลังคุยกันว่าจะกินอะไรดี ก่อนการท้าทายครั้งหน้าคงไม่ต้องห่วงเรื่องหิวแล้ว แมทพอใจกับมีดมาก ไม่เพียงแต่ใช้จัดการกับเหยื่อได้ ยังใช้ทำกับดักเล็กๆได้ด้วย โดยรวมแล้วพอใจกับสิ่งที่ได้มาก ยิ่งกว่านั้นยังเป็นมืออาชีพ พวกเขาคือที่สุดของที่สุด มั่นใจว่าจะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายได้ รวมกับหมูที่เหลือจากก่อนหน้านี้ เรื่องอาหารไม่ต้องกังวลเลย เทรซี่ไม่เคยรู้สึกสบายขนาดนี้มาก่อนการเลือกเพื่อนร่วมทีมสำคัญจริงๆ แม็กเองก็พอใจกับอันดับ2มาก กลับไปแล้วตั้งใจจะต้มไข่ลองชิมดู ส่วนที่เหลือเก็บไว้ในที่เย็นเพื่อรักษาให้ดี ไข่นี่แค่ต้มในหม้อให้สุกก็พอ คนละฟองก็อิ่มแบบพอใจสุดๆ ดูสิตอนปอกเปลือกออกมา พอกินแล้วรู้สึกต่างจากไข่ไก่ธรรมดา นอกจากจะใหญ่กว่ามากแล้ว รสชาติก็เข้มข้นกว่าอีกด้วย ส่วนเจเม่ยังคงจมอยู่กับความล้มเหลวและความเสียใจ เขาไม่คิดเลยว่าช่วงนี้จะแพ้ตลอด แถมปาร์คยังคอยพูดจาเสียดสีใส่อีก ทำให้อารมณ์เขายิ่งแย่ลงไปอีก ข้อเท้าบาดเจ็บเกรงว่าคงจะฟื้นตัวไม่ได้ในเวลาอันสั้น หมอก็เข้ามาตรวจข้อเท้าเช่นกัน สถานการณ์แย่กว่าที่คาดไว้เสียอีก อย่างน้อยต้องพักผ่อนนิ่งๆ1วัน ไม่เช่นนั้นข้อเท้าจะเดินปกติไม่ได้ พี่น้องรับเรื่องนี้ไม่ได้เลยพาร์เกอร์เองก็ไม่อยากดูแลคนเจ็บ เพราะสุดท้ายแล้วจะมีผู้ชนะเพียงคนเดียว ไม่อยากเสียเวลาและพลังงานไปกับการดูแลคนอื่น การท้าทายดำเนินมาถึงวันที่ 17 พาร์เกอร์ตื่นมาก็ออกไปล่าสัตว์ ไม่อยากให้เจเม่มีผลกระทบต่อเขา หลังจากพักผ่อน1คืน ข้อเท้าของเจเม่ยังไม่ดีขึ้น เขาคิดว่าถึงเวลาที่จะกลับบ้านแล้ว นี่แตกต่างจากความท้าทายที่ผ่านมา ทุกคนเป็นคู่แข่งกัน ไม่มีทางที่จะเสียสละตัวเองเพื่อเพื่อนร่วมทีม เมื่อวานพาร์เกอร์แสดงท่าทีชัดเจน ความล้มเหลวหลายครั้งทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจ ดังนั้นไม่ว่าคริสจะพยายามเกลี้ยกล่อมอย่างไร พี่น้องก็เลือกที่จะถอนตัวจากการท้าทาย แน่นอนว่ามีความเสียดาย ใครจะชนะและได้รับรางวัลก็ได้ แค่ไม่อยากเห็นหน้าของพาร์เกอร์ ไม่แปลกใจที่เดินออกไปโดยไม่บอกลา แค่ไม่คิดว่าจะเจอระหว่างทางกลับ จิเมอิทนไม่ไหวจริงๆ ต้องระบายความไม่พอใจออกมาทำให้พาขหัวเราะออกมา คนจะไปอยู่แล้วยังพูดจาไร้สาระอีก สองคนคุยกันไม่กี่คำก็แยกกันแล้ว ไม่รู้เลยว่าต่อไปจะเจอความท้าทายอะไรบ้าง